กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ ยินดีต้อนรับนะครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Mark AP เหมือนเดิมนะครับผมเนาะท่านผู้ชมครับวันนี้ก็อย่างที่เราเคยพูดกันไปเลยนะครับผมว่าผมจะมารีวิวเซิร์ฟ Advance นะครับผมซึ่งเซิร์ฟ Advance เนี่ยผมก็เพิ่งโหลดได้เมื่อเช้านะครับผมคือเอาจริงๆเนี่ยมันสามารถกดโหลดได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมวันที่ 20 เนาะแต่ว่าคือตอนนั้นเนี่ยมันยังบั๊กอยู่นะครับผมแล้วก็ไม่สามารถโหลดได้แล้วเขาก็เลื่อนปรับเปลี่ยนวันที่เนี่ยเป็นวันที่ 21 ผมก็เพิ่งโหลดได้เมื่อเช้านะครับผมแล้วก็สามารถเข้าได้ตอนบ่าย 2 ตามเวลา time zone ของประเทศไทยนั่นเองนะครับผมเนาะคือเซิร์ฟต่างประเทศเนี่ยเขาจะสามารถเข้าได้ก่อนนะครับผมเพราะว่าคืออย่างนี้นะครับผมคือ time zone ของแต่ละประเทศเนี่ยมันต่างกันนะครับผมมันก็จะไล่ time zone มาเรื่อยๆจนถึงประเทศไทยนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมและนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าเข้าเกมใหม่นะครับผมหน้าเข้าเกมใหม่ก็จะมีเป็น skin อยู่2 skin นะครับผมถ้าสังเกตจากตามนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นแม็กซิมนะครับผมหรือว่าเป็นตัวละครวูฟล่าตัวใหม่ที่เราเคยพูดถึงกันไปนะครับผมเนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าครูหรือเปล่านะครับผมเนาะแล้วก็จะมี skin ปืนนะครับผม2 skin จะเกี่ยวกับ ท้องทะเลนะครับผมเนาะสังเกตจากรูปได้เลยนะครับผม skin ขวาจะเป็น100นัดนะครับผม100นัดหรือว่า M249 นี่แหละจะเป็นลายปลานิโมนะครับผมเป็นส้มขาวอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะเป็นแบบ ดูแบบน่ารักมากๆนะครับผมในส่วน status ปืนนี่คือยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็ฝั่งซ้ายที่ตัวผู้หญิงถือทางผู้หญิงถือนะครับผมจะเป็น M60 นะครับผมเป็น M60 เนาะที่เป็นลายฉลามนะครับผมสังเกตจากเขี้ยวฉลามที่มันแบบอยู่ตรงที่จับปืนเลยนะครับผมแต่ว่าตัวผู้หญิงมันไม่ได้จับอยู่เนาะมันจับตรงปลายปืนนะครับผมเนาะแล้วก็ชุดเซตน่าจะเป็นชุดเซตใหม่ด้วยนะครับผมเป็นชุดคู่เนาะ ชุดผู้ชายนี่น่าจะเป็นเกี่ยวกับชุด Blue Beach ใหม่ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่ามันเป็นกางเกงว่ายน้ำนั่นเอง นะครับผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรากดเข้าไปดูกันดีกว่านะครับผมว่ามันจะมีของใหม่อะไรบ้างนะครับผมนะไปเลยครับผมมาเลยครับผมจังหวะนี้เรามาลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะมี ตรงตามที่เราเนี่ยพูดกันไว้หรือเปล่าก็คือตัวละครใหม่2ตัวนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่1ตัวนั่นเอง และนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าล็อบบี้ใหม่นะท่านผู้ชมหน้าล็อบบี้ใหม่ก็จะเป็นแบบว่ายังไงอ่ะเป็นแบบเกาะนะครับผมเป็นแบบเกาะแล้วก็มีชายหาดแล้วก็มีทะเลด้วยนะท่านผู้ชมคือแบบสวยมากๆนะครับผมนะคือผมไม่เห็น หน้าล็อบบี้ที่มันเป็นเกาะอย่างนี้นานมากๆแล้วอ่ะตั้งแต่ที่มันเป็นเกมแรกๆเลยนะครับผมที่เป็นแบบ พื้นหลังที่เป็น เป็นรูปเกาะนะครับผมแล้วก็มีเป็นทะเลเกาะดิไม่ใช่เกาะนะครับผมเกาะนะครับผมเนาะลักษณะก็จะมีเป็นร่มนะครับผมมีเป็นร่มมีเปมีห่วงยางอะไรต่างๆนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของหน้าล็อบบี้ใหม่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเป็นอะไรก่อนดีท่านผู้ชมคือตอนนี้มันยังไม่สามารถโหลดแพ็คเสริมได้เว้ยท่านผู้ชมคือบางอย่างมันอาจจะยังดูไม่ได้นะครับผมเนาะผมก็เพิ่งเข้าได้ตอนบ่าย2เนี่ยแหละนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเป็นในส่วนของร้านค้ากันเลยนะครับผมว่าจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมนะ มานะครับผมคือตอนนี้ผมไม่ทราบว่าทำไมของผมมันเด้งมาเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเว้ยท่านผู้ชมนะครับมันเด้งมาเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเป็นภูมิภาคเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียเฉยเลยนะครับผมเนาะคือจริงๆมันควรเป็นเซิร์ฟไทยนะครับผมนะคือนั่นแหละไม่เป็นไรนะครับผมคือในส่วนของชุดนี้ก็จะเป็นในส่วนของแบบว่าเป็นของเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมที่เขาได้เอานำเข้ามาแล้วเนาะจริงเป็นชุดนี้นะครับผมเป็นเซตวิญญาณนิรันดร์หรือว่าเขาชื่อว่า Eternal Dragon นะครับอันนี้คือไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟ Advance นะอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์อินโดนีเซียนะครับผมอย่าเพิ่งปนกันเนาะนะครับของเซิร์ฟเวอร์ Advance นะครับผมที่มาใหม่เลยก็จะเป็นหนึ่งเลยนะครับผมเป็นตัวละครวูฟล่านะครับผมที่เราเคยพูดถึงกันไปเลยนะครับผมเขาบอกว่าวูฟล่านะครับผมเป็นสตรีมเมอร์และนักแข่ง e-sport ชื่อดังด้วยนะครับผมเนาะคืออันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่ามันไอเจ้าฝ่ายเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมเขาบอกว่าเป็นกลุ่มลับของเหล่าแฮกเกอร์มือฉมังที่ได้ตั้งกลุ่มขึ้นรวบรวมแฮกเกอร์จากนานาประเทศโดยมีเป้าหมายการต่อต้านการคอร์รัปชันในทุกองค์กร รัฐบาลด้วยหรือเปล่าครับ <laughs> หยอกหยอกนะครับผมหยอกหยุดยั้งความรุนแรงและต่อสู้เพื่อปกป้องสิทธิเสรีภาพนะครับผมนะผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวฝ่ายตัวนี้มันคืออะไรนะครับผมแต่ว่าตัวอีกตัวหนึ่งก็มีเหมือนกันนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของไอ้เจ้าตัววูฟล่ากันก่อนนะครับผมความสามารถของเขาก็คือหากมีผู้ชมอยู่ จะลดความเสียหายที่ได้รับจากการโดนยิงหัวและเรายังสามารถยิงหัว ยิงตัวของศัตรูได้แรงขึ้นด้วยนะครับผมเนาะก็คือ ยังไงอะคือตอนแรกเราไอ้นี่ใช่ไหม คือเราคิดว่าเราจะโดนยิงแรงขึ้นนะครับผมแต่ไม่ใช่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับผมคือเราจะ ยิงตัวศัตรูเนี่ยแรงขึ้นแต่เราโดนยิงหัวเนี่ย เบาลงนะครับผมก็ไม่มีการ trade off ของ skill นะครับผมเป็นการได้กับได้เลยนะครับผมนะหน้าตาของตัวละครก็จะหล่อๆหน่อยนะครับผมนะหล่อแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ไม่ค่อยนะครับผมนะ <laughs> ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยิงแขนยิงขายิงตัวแรงขึ้นนี่มันก็มีประโยชน์ปะวะก็เหมือนกับปืนเราบวก damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมนะใช่ปะ เรายิงตัวศัตรูแรงขึ้นก็เหมือนเพิ่ม damage ให้กับปืนเราด้วยเนาะก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมในส่วนของตัวละครวูฟล่าตัวนี้นะครับผมนี่ทรงผมแม่งอย่างเท่ท่านผู้ชมคือแบบซื้อไปคือไม่ต้องซื้อหมวกใส่เลยอะคือใส่แบบตัวนี้ได้เลยนะครับผมคือเดี๋ยวนี้ตัวละครใหม่มันมาซ่อนหมวกหมดแล้วนะครับผมถ้าแบบใส่ตัวละครเปล่าๆนี่คือก็ไม่แบบ ไม่ซ่อนเกราะแต่ว่าซ่อนหมวกเนาะใช่ปะ ไม่ซ่อนเกราะแต่ว่าซ่อนหมวกนะครับผมเนาะแล้วก็ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมจะเป็นครูนะครับผมที่ผมเคยอยากจะพูดไว้ในคลิปที่แล้วแต่ว่าคือคลิปที่แล้วเนี่ยมันยาวแล้วนะครับผมก็เลยไม่อยากจะยัดเข้าไปนะครับผมเนาะลักษณะถ้าเอฟเฟกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เลยดูหน้าตาก่อนเลยนะครับผมเธอเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนอะไรนะอินเดียนาโจนบ้างที่แบบหาสมบัติอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นแบบ ออกแนวใส่หมวกคาวบอยนะครับผมแต่ว่าออกแนวแบบนักสำรวจอะไรประมาณนี้นะครับผมครูเป็นยอดนักสืบในยุคนี้เลยนะครับผมเนาะเขาบอกว่าเป็นเนี่ยมันมีคำว่าฝ่ายไซเบอร์เนติก้าเหมือนกันนะครับผมเนาะผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มของตัวละครที่เป็นแฮกเกอร์เกี่ยวกับพวกไซเบอร์อะไรประมาณนี้ที่มี skill เกี่ยวกับการแฮกเกอร์อะไรประมาณนี้เนาะ skill ของเธอนะครับผมจะตรวจพบศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในท่านั่งหรือท่านอนนะครับผมก็คือเหมือนเป็นโปรมองหรือเปล่านะครับผมคล้ายๆกับโปรมองเลยนะผมคิดว่าเนาะแล้วก็ในส่วนของสัตว์เลี้ยงใหม่นะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราไปดูตัวละครแบบชัดๆกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงใหม่ก่อนดีกว่านะครับผมก็คือตัวฟาลโก้ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นนกนะครับผมน่าจะเป็นนกฟีนิกซ์นะเพราะว่าหางของมันเนี่ยเป็นหางนกยูงนะครับผมเป็นหางของนกยูงนะครับผมซึ่งหางของนกยูงเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับนกฟีนิกซ์นั่นเองนะครับผมเนาะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ดูแล้วว่าโหลดได้นะครับผมนะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับผมที่เป็นนกฟีนิกซ์เป็นฟาลโก้นะครับผมหรือว่า falcon ที่เป็นนกเหยี่ยวนั่นแหละนะครับผมลักษณะหน้าตาเหมือนกับนกเหยี่ยวที่มีคิ้วขึ้นมานะครับผมนะเป็นนกเหยี่ยวมีคิ้วนะครับผมแล้วก็มีหงอนข้างล่างแล้วก็มีหางเป็นนกยูงนะครับผมเนาะ <laughs> ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนเจ้าตัวฟาลโก้นะครับผมฟาลโก้เป็นเมื่อมันกางปีกราวกับว่าได้เห็นท้องฟ้าบรรจบกับทะเลเหมือนเส้นขอบฟ้าปะโทโคตรเท่นะครับผมนะคำพูดโคตรเท่เลยคำพูด150,000นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู skill มันดีกว่าว่า skill มันเนี่ยจะสมกับคำที่มันพูดหรือเปล่านะครับผมเนาะ skill นะครับผมก็คือเพิ่มความเร็วในการกระโดดร่มทั้งในตอนพุ่งตัวและตอนกางร่มเลยนะครับผมเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยในส่วนของไอ้เจ้าตัวฟาลโก้นะครับผมก็ถือว่า ความสามารถมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าซื้อไปก็เท่ดีนะครับผมแล้วก็สามารถสลับไปใช้ skill ของสัตว์เลี้ยงตัวอื่นได้นั่นเองนะครับผมเนาะอย่างอื่นก็จะเป็นชิ้นส่วนตัวละครนะครับผมประมาณนี้เลยเนาะของใหม่ก็น่าจะมี3อย่างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูแบบว่าชัดๆเต็มๆกันอีกทีนะครับผมก็ไปดูเป็นคู่หูกันก่อนคู่หูก่อนดีกว่านะครับผมเนาะคู่หูก็จะเป็นนกฟาลโก้แบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่าทางก่อนเลยท่าทางเลเวล2นะครับผมจะเป็นแบบนี้เลยหุยเป็นบินแบบบินควงสว่านนะท่านผู้ชมแบบว่าบินแบบผาดโผนแบบเจ็ตวันเด็กอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะแล้วก็เลเวล3นะครับผมจะเป็นบินโฉบหมุนรอบนะครับผมเนาะเท่มากๆเลยแล้วก็เลเวล4นะครับผมจะเป็นการสะบัดปีกนะครับผมแล้วก็เป็นการจิกนั่นเองนะครับผมใช่ปะเป็นการชื่อ skill ว่าแสดงนะครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยมาเล่นกันเถอะนะครับผมเป็นบินโฉบหาเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้อันนี้ท่าเย่นะครับผมเป็นท่าบินควงสว่านนั่นเองนะครับผมเนาะตัวอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ Skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมในเลเวล6เนี่ยจะมีเป็น skill สีนี้เลยนะครับผมเป็น skill สีเขียวนะครับผมค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยนะครับผมในส่วนของฟลโก้สีเขียวตัวนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของไอ้เจ้าตัวฟลโก้นะครับผมลักษณะก็เป็นประมาณนี้เลย ก็จะเพิ่มความเร็วในการพุ่งตัวแล้วก็การโดดร่มนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวละครนะครับท่านผู้ชมตัวละครเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่ามันจะ skill เนี่ยเลเวล max เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนเนาะนะครับผมวูฟล่าก็อย่างที่เราเคยพูดไปนะครับผมมี skill ติดตัวชื่อว่า Limelight นะครับผม Limelight เลยนะครับผมเลเวล1เนี่ยก็คือเมื่อมีผู้ชมนะครับผมก็คือเมื่อเราฆ่าคนตายเนี่ยมันก็จะมีผู้ชมขึ้นมานะครับผมเนาะจะถูกยิงหัวลดลง 3% สูงสุดถึง 25% และยิงตัวศัตรูแรงขึ้น 3% สูงสุดถึง 15% เลยนะครับผมยิงแรงขึ้น 15% ท่านผู้ชมคือแบบ โกงนะท่านผู้ชมคือเลเวล1นะอันเนี้ยนะครับผมคือแบบโกงจริงๆนะครับผมนะและก็เลเวลสุดท้ายนะครับผมเลเวล max จะเป็น เมื่อมีผู้ชมนะครับผมความเสียหายจากการถูกยิงหัวจะลดลง 5% นะครับผมสูงสุดถึง 30% เลยนะครับผมแล้วก็ ยิงตัวของศัตรูเนี่ยแรงขึ้นนะครับผม 5% สูงสุดถึง 20% เลยนะครับผมคือผมยังไม่แน่ใจว่า skill เนี่ยมันจะเก็บเป็นว่าเก็บเป็นแบบเก็บ stat หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า คือยังไงอ่ะคือแบบ มันแค่บอกว่าสูงสุดนี่คือเลเวล6เหรอผมไม่แน่ใจนะคือนั่น 5% ของมันเนี่ยน่าจะเป็นเลเวล1หรือเปล่า แต่มันก็ไม่ใช่ป่าวว่ามันไม่เท่ากันนะท่านผู้ชม นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น stat ของ skill มากกว่านะครับผมต้องรอดูตอนซื้อได้อีกทีนะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ ตัวละครถัดไปนะครับผมจะเป็นนี่เลยนะครับผมเป็น ตัวครูนะครับผมเป็น skill สะกดรอยนั่นเองนะครับผมเป็น skill กดใช้งานนะครับผมเหมือนกดปุ๊บก็จะเปิด map นั่นเองนะครับผมเนาะเขาบอกว่าจะแสดงตำแหน่งของศัตรูในระยะ 30 เมตรนะครับผมที่ไม่ได้อยู่ในท่านั่งหรือว่านอนเป็นเวลา 5 วิ cooldown 50 วินะครับผมเมื่อ skill ถึงเลเวล 4 เพื่อนร่วมทีมจะสามารถมองเห็นผลของ skill ด้วยนะครับผมก็จะสามารถเห็นไอ้เจ้าศัตรูที่อยู่ใน map ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเป็น skill เลเวล max กันเลยนะครับผมเนาะเลเวล max ก็จะเป็น skill สะกดรอยเลเวล6นะครับผมจะเป็นแสดงตำแหน่งของศัตรูในระยะ 50 เมตร ก็คือเพิ่มระยะขึ้นมา 20 เมตรนั่นเองจากเลเวล1นะครับผมแล้วก็ที่ไม่ได้อยู่ในหน้าท่านั่งและก็ท่านอนเหมือนกันนะครับผมเนาะเป็นเวลา 7 วินะครับผมก็คือเพิ่มเวลาขึ้นมา 2 วินั่นเองนะครับผมแล้วก็ cooldown เท่าเดิมนะครับผมเป็น 50 วิแล้วก็เมื่อ skill ถึงเลเวล4เนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะสามารถ ยังไงอะเห็นด้วยนะครับผมเห็นศัตรูใน map กับเราด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะแสดงให้ทีมเห็นด้วยนั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็น skill ทีมที่แบบดีอยู่พอสมควรเลยนะครับผมน่าจะแบบ ผมแต่ว่ามันเป็น skill ที่กดใช้อะครับผมก็คือแบบมันไม่สามารถนำไปใช้กับตัวอื่นได้นะครับผมก็คือเป็น skill ที่กดใช้ของตัวเฉพาะตัวนั้นเหมือนกับไอ้เจ้า DJ alok นะครับผมที่ไม่สามารถจะเปลี่ยน skill ของตัวมันเนี่ยไปใช้เป็นของตัวอื่นได้นะครับผมก็เป็น skill ตัวผู้หญิง skill กดนะครับผมเนาะก็ผมไม่รู้ว่าจะ มีผู้นิยมเล่นหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็เล่นเป็นตัวผู้ชายกันใช่ปะนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะครับผมที่ใช้ skill กดนั่นเองนะครับผมเนาะ ในส่วนของแพ็คเสริมตอนนี้ยังโหลดไม่ได้นะท่านผู้ชมเนี่ยมันโหลดแล้วมันเป็นแบบเนี้ย นะครับผมยังไม่สามารถโหลดได้เนาะก็นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกทีนะครับผมในคลิปหน้าแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้ก็ค่อนข้างที่จะยืดเยื้อพอสมควรตอนนี้เป็น12นาทีแล้วนะครับผมเนาะหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมากนะครับผมอย่าลืมไปร่วมสนุกกิจกรรมในเพจด้วยนะยังร่วมสนุกกันดูได้ถึงสิ้นเดือนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วคือแบบอัดหลายรอบมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายจุกลู่เหนื่อยมากนะครับผมนะบ๊ายบาย